สูตรได้ออกมาแล้วว่ามันไม่ได้แพ้ผ้า มันเกิดจากการ ผ่าก็คือว่าหนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ว่าสาเหตุก็คือเนื้อตาย ไม่รู้ว่าเกิดจากการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือหนูก็ไม่สามารถไม่ระบุได้ค่ะ คือย่อขนาดหน้าผากค่ะ ให้มัน แคบลงมาเพื่อรับทรัพย์กับโหงวเฮ้งค่ะ ราคา 40,000 บวกอีก 20,000 เป็น 60,000 ทั้งหมดที่จ่ายไปค่ะ เริ่มทำเวลาประมาณบ่าย 2 โมงทำไปประมาณชั่วโมงครึ่งกับ2 ชั่วโมง เสร็จประมาณ5 โมง 5 โมงเย็น หลังการทำ ระบุว่าให้พันผ้าแน่นๆ 14 วันโดยห้ามคลายผ้าออก แต่ 2 วันผ่านไปคือมันปวดจนทนไม่ไหว คนไข้ก็เลยแกะผ้าออกมา มันได้เกิดเหตุการณ์เนื้อตายไปแล้ว คือมีอาการหนองไหลออกมาค่ะ คนไข้ก็เลยได้กลับไปหาคุณหมอ แล้วคุณหมอก็เอาไฟอ่ะ ส่องแผลไม่ถึง2 นาทีแล้วบอกกลับบ้านได้ คือแผล คือบอกว่าแผลโอเคดีค่ะ แผลปกติไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แล้วหนูก็เลยปรึกษาว่าหนูจะไปรักษาที่อื่น คุณหมอบอกไม่ต้องไปที่ไหนนะ เดี๋ยว มันจะทำให้แผลกระจายตัวมากขึ้น ให้อยู่เฉยๆ คุณหมอไม่เคยนัด consult หลังการทำเลย แต่ว่าคนไข้มีอาการวิตกกังวลมาก ก็เลยคอยเที่ยวไปหาคุณหมอ แต่พอไปปุ๊บคุณหมอก็คือเหมือนปกติไม่มีอะไรก็คือให้กลับบ้าน ยาฆ่าเชื้อยาทาก็คือคนไข้ซื้อทานเองตลอดทุกอย่าง แต่ว่าผลออกมาแล้วเกิดจากการเนื้อตาย ซึ่งเงินเยียวยามันไม่พอค่ารักษาค่ะ คุณหมอที่ประเมินมาที่10 กว่าแห่งบอกว่าแผลไม่มีทางรักษาหายได้ 100%ค่ะ แต่ว่าหลังเกิดเหตุอ่ะ คนก็คือพยายามทักให้เขาออกมารับผิดชอบ แต่เหมือนโดนบ่ายเบี่ยงอะค่ะ แล้วก็ขู่ฟ้องว่าเดี๋ยวคือถ้าทำออกมาให้ผลกระทบก็คือจะโดนฟ้องกลับอะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะไหนอะเขาบอกว่าอะไร
หนูก็เลยไม่ค่อยกล้าออกมาพูดอะไรเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ไม่มีที่ไหนรักษาได้ค่ะ แล้วหนูก็ไม่มีใครจ้างงานหนูเลย เพราะว่าหนูใช้หน้าตา
ตรงนี้ผลกระ
เอาแค่นั้นเลยครับ
คือหลังจากที่หนูมันมีปัญหาค่ะประมาณ4 เดือนหนูก็พยายามติดต่อคลินิกตลอดติดต่อเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแต่ก็มันไม่มีผลการติดต่อ
ทำเมื่อไหร่เริ่มทำเมื่อไหร่
ของหนูน่าจะครบปีแล้วค่ะน่าจะปีที่แล้วของหนูอะค่ะใช่
ค่ะ
เป็นคลินิกค่ะใช่
ดูดีไหมคลินิก
คลินิกก็โอเคนะคะจะเป็นอาคารพาณิชย์อะค่ะชั้นแรกก็จะเป็นหน้าเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยชั้นสองชั้นสามก็อาจจะเป็นห้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวดู ฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับท่านครับท่านคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับท่านพอดีอยากให้ท่านเนี่ยไปดูแถวบริเวณ สมุทรปราการสมุทรสาครและก็นนทบุรีฮะว่าคุณหมอเนี่ย เป็นจริงหรือไม่จริงหรือหมอเถื่อนหรือไม่เถื่อนฮะเพราะว่าพี่น้องประชาชนตอนเนี้ยผมบอกได้เลยว่าอีกหลายรายครับท่านครับอยากให้ท่านไปตรวจสอบให้พี่น้องประชาชนด้วยครับ
คือมีการตอบกลับแต่ว่าเหมือน ตอบแล้วก็หาใช่ครูตอบกลับว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะคะ
บ่ายเบี่ยง
ผ่านไป7 วันก็ไม่มีใครติดต่อกลับมา ค่ะ
สองใช่ไหมถึงเริ่มที่ว่าไปหาหมอ
ใช่
เลเซอร์แต่ละครั้งนี่เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับเลเซอร์
ประมาณ 4-5 พันค่ะไม่รวมค่าน้ำมันกับค่าทางด่วนค่าหยุดงานเลย
ที่นอน